สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้จะมาทำการ Reaction กับคลิป Skibidi Toilet Multiverse ตอนที่ 22 และ 23 วันนี้2 ตอนครับผมนะ แล้วก็มาดูกันต่อเลยผมนะหลังจาก part ที่แล้ว Titan Drill Man เวอร์ชันใหม่ก็ออกมาค่อนข้างเท่ครั้งนี้จะมีตัวอะไรรอเราอยู่ก็มาดูกันเลยโอเกมเมอร์ The fuck God damn ระเบิดระเบิดไอ้นี่อะไรปุ่มเหรอ ปุ่มอะไรก็ไม่รู้ผมนะ โอ้ Skibidi Gatling Gun ค่อนข้างเท่ ทำไมเพลงมาแลดูดีด้าจังเลย <laughs> เขาทู่กันแทบตายไม่มีเอฟเฟกต์ไม่อะไรเป็นเพลงดีดาอ๋อได้โดนลิขสิทธิ์ได้ผมเดา <laughs> ใช่ไหม ตอนนี้เป็นเพลงดีดาเกินมันขัดอารมณ์มาก ให้เดาเพลงเดิมน่าจะโดนลิขสิทธิ์ไปแล้วเปลี่ยนเพลง YouTube ผมนะ เพราะเสียงเอฟเฟกต์อะไรก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน โอ้โอ้แล้วนะ กูโดนอะไรจิ้มอ๋อเช อิวโอ้ ตะปูใส่หัว โอ้โห น่าโอเค เพลงกลับมาแล้ว เนี่ยเพลงจริงอลังการกว่าที่คิด <laughs> โอ้ ดริวมัน ดริวแมนนี่เขาชอบมี ไอ้ ด็อกเตอร์ออโทปุสข้างหลังเนาะ นี่โรไรเดอร์คิก กระโดด dropkick สองข้างเลยผมเนี่ย โอ้ มาแล้ว Speaker Assassin มัน <laughs> อ๋อ ต้องรีบไปกดผมนะไม่งั้นเดี๋ยวระเบิด เออ ใช่แต่พันธิลักษ์ก็บอกอยู่มีระเบิดหรืออะไร โอ้ What the hell หน้าตาอย่างนี้ นับวันมันจะโอ้ อ้าวร้องสกูปลิว ตัวอะไรวะน่า มันมีอะไร โอ้โห มีที่บดขยะบดในพวกนี้ด้วย น่าอุเดี๋ยวก่อนว้ายหน้ามัน I am Titan Speaker มัน หรือยิงแม่งเงี้ย อ้าวหมด อุ้ย เออก็ไม่รู้สินะอ้าว อยากซ่อมไม่ทันเสร็จสงสัยรีบออกมาไวไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรยิงไม่ได้ต้องมีหมัดล้วนๆถอดแม่งไม่ต้องยิง ยิงไม่ได้ยัดปากเฮ้ย อ้า โหดจังวะอ้ายังจะร้องจะร้องนี่ตัวร้องใส่บ้างเป็นไง โอ้อะไรตีกับตัวมัน What the fuck ระเบิดโอ้โหปลิวโอ้โห ไททันปลิว ร่วงลงมาเลยระเบิดตู้มโอ้โอ้ชิตโอ้ แล้วก็นี่ที่หยุดไว้หรือเปล่าเดี๋ยว Clock Lady Clock Woman โอ้ นี่อะไรเอ่ย อะไรเปิดมาข้างล่างโอ้ เป็นฐานใหม่เลยแหละโอ้แต่ว่าอีก1 นาทีมันจะระเบิดผมนะเชื่อ ยังไงดี ดูดิกดูดิกเพลงดุกดิกอีกแล้ว <laughs> God damn it <laughs> ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าต้นฉบับเพลงมันจะเป็นยังไงตอนนี้เพลงดุกดิกมาโอ้ Clock Woman เน่ชึบนี่อะไรพลัง แปะเข้าไปอู้ อ๋อหัวใจ clock ปั๊มใส่ buff เหรออ๋อ Clock Woman ใส่ buff ได้ผมนะใส่หัวใส่นาฬิกาใส่หัวใจแล้วโว้ผมนี่ดาแฟลชพุ่งเข้ามาจะกดอู้เซเว่นสุดท้ายทันอยู่แล้วแหละ what the hell อะไรวะ ไม่ทันอยู่แล้วแต่ว่ามีโล่อยู่เหรอ อ้าวตายห่าเข้าไปกดไม่ได้เออลาก่อน เออเฉียว เอาแล้วผมนะเออมันมีโล่กันมันได้ยังไงไอโกเอ้ยไม่อย่ายิงเอามันจะยิงเอาไปใช่ไหม อ๋อนั่นอะไรอ่ะเอออ๋อมันไปแล้วเดี๋ยวมันพุ่งไปแล้วทำไงอ่ะเอาเชียด มันโล่มันมาได้ยังไงอ่ะจะอ้าว แล้วใครไปกดได้เอ๊ะ หยุดแล้วกลับที่เดิม <laughs> อ้าว I am drill สว่านเข้าไปได้ยังไง ดาฟัก นี่นะอ๋อนี่วางแผนไว้แล้วเหรอนี่นะ จะจุดอ๋อเจาะพื้น ยึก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  อ่ะ ทำไมยังไงอ้าวชิด เกือบโดนเล่น Clock Woman อ๋อแล้วก็
Such a wonderful
คุณเธอกลับมาอีกแล้วผมนะ
taste.
ไม่มีซับ
I think I just found my favorite toy.
ฉันเจอของที่ฉันชอบแล้วอ้าว
What is it?
ซาดีแล้ว มีอะไรอ่ะแมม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  คุยกันรู้เรื่องด้วย
Don't worry. I expected your failure.
ฉันนึกแล้วว่าพวกแกต้อง
Our achievement in this battle was taking control over their devices.
พลาดกัน อืม อืม
Now they believe the emergency message was sent from an ally. This will make it much easier for the next
อืม มันเชื่อแล้วว่าคำเตือนนั้นส่งมาจากเพื่อนมันทำให้เรื่องง่ายขึ้นก็แปลว่าคำเตือน emergency นี่ไม่ได้ส่งมาจากพวกเดียวกันแหละ ก็คือส่งไปเตือนเพื่อให้มันเชื่อใจแล้วทีหลังจะส่งอะไรแปลกๆไปใช่ไหมอะไรแบบนี้ผมนะแต่คุณเธอนี่เป็นใครมาจากไหนโมเดลมาจากเรื่องอะไรใครรู้บอกผมในก็คอมเมนต์นะ <laughs> ผมไม่คุ้นเลยแต่ว่าดีไซน์โอเคดีแล้วก็เนี่ยผมนะอ๋อก็คือสรุปคือ Drill Man เจาะลงไปใต้ดินแล้วก็โผล่ขึ้นมาเพื่อที่ได้เข้าไปใน barrier ได้อะไรแบบนี้ผมนะถือว่าค่อนข้าง genius โอเคมาดูตอนต่อไปตอนที่23โอ้โอ้ All Titan Defense Clock Base Skibidi Toilet are going to attack with all might ไททันทุกตัวไปป้องกันที่ฐานของ Clock Skibidi Toilet จะโจมตีทุกอย่างที่เขามี โอเค พวกเราเชื่อคำนั้นก็เลยกลับมากันหมดใช่ไหมเอาแล้ว แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจะโดนหลอกหรือเปล่า เพราะเขาก็บอกอยู่ว่าคำเตือนรอบที่แล้วไม่ได้มาจากพวกเดียวกัน อ้าว รอบนี้ไททันสปีก้าของพร้อมใช่ไหม set up มาพร้อม เย่ maximum รอบนี้ โอ้ อะไรวะเนี่ย แน่อัปเกรด Demon Titan ดิวมันก็มา ก็เขาบอกอ๋อไททันต้องมาปกป้องฐาน เออ นี่คือฐานนาฬิกาตั้งอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ตั้งโดดๆ เออ ใช่ เนี่ย ทุกคนมาเพราะข้อความนี้ ก็ตามนั้นเนี่ยเขาบอกให้มาแล้วก็มา แต่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นี่มันหน่วยแฮกเกอร์เอ้ยไม่ใช่ อันนี้หน่วย call center แก๊ง Skibidi <laughs> ควบคุมกันอยู่ What the หน้ากาก Phantom Opera มันใช่หน้านี้ไหมผมไม่แน่ใจ ไม่ใช่หน้ากาก Phantom Opera ปะ หรือคนละอย่างกัน V for Vendetta เอ้ยช่างมันเถอะ ไอ้เมโลดี้นี่มันคุ้นๆมันอ๋อ มาจากเกมไอ้นั่น Lethal Company เออจำได้อยู่ วันนี้ก็ชิวชิวไม่รู้เรื่องครับผมนะ พอได้ยินว่าเขาจะบุกไปที่ฐานนาฬิกาไง ไม่รู้ว่าจะบุกมาที่ฐาน ริวแมนเหรอ ไอ้ยาวัดดะ อ้าวเดี๋ยวไปโน่น ว่ายา ชูเฉิน ฐานริวแมนจริงด้วยผมนะเป็นริวแมน โอ เอะ อะ ยังไงอะเรา จะส่งขอความช่วยเหลือส่งไม่ได้ส่งไม่ได้ด้าเจอแก๊งคอเซ็นเตอร์ดักไว้ผมเนี่ย hack by Skibidi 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 เย็บเย็บ เฉียด โอ้เป็นการหลอกครับผมนะว่าจะไปฐานนาฬิกาไม่ดูไปฐานริวแทนไททันริวบอกชิบหายแล้วพวกตู อ้าวมันเริ่มสั่นเฉย This is a trap เป็นกับดักนั่นแหละ ชีดยา รีบไปอย่างไวผมนะ รู้ตัวอีกสองคนว่าไง เฮ้ยอ้าวแต่ทำไมอ่ะ เราต้องอยู่ที่นี่ปกป้องตรงนี้ เองอ่ะตูไปโอเคเผื่อข้อความเป็นเรื่องจริงครับผมนะ โอ้โห คิงคองดิวแมน หุ่นนี่ใช่เลย โอ้ มันยิงคาตาพันเลยเหรอ แต่ ดริลวูแมนครับผมนะ ตอนนี้ดริลแมนเสี่ยงจะสูญพันธุ์นะผมนะการบุกมาของแก๊ง Skibidi โอ้นี่คาตาพันจริงด้วย <laughs> Damn เครื่องยิงล้อน โอ้ Chainsaw Man what the fuck damn โคตรเท่ ยิ Skibidi Chainsaw Man เหรอเท่ศาสตร์ โอ้โห เป็นยังไงล่ะ <laughs> ดิวแมนบอก damn son ต้องบุกไปเล่นหัวหน้ามัน โอ้โหเตะทะลุเข้ามาเลยฮะ นี่แหละยิงเข้าไปจึ๊บ ใส่ใจหลักระเบิดตูมเชื่อ ว้าดริลวูแมนคนเดียวบอกตัวก็ไหวจัดการคาราเพาได้หนึ่งอันสองอันเอาเรียงกันเป็นโดมิโนเลย โอ้ บอลดริลแมน ไปรับเป็นลูกบอลได้โอ้เรา top ฝีมือของดริลแมนตอนนี้ไททันดริลแมนกำลังรีบไปผมนะ จะมาทันหรือเปล่าไม่แน่ใจ วู้ ยาย Skibidi อะไรเนี่ยนับวันยิ่งแย่ขึ้นทุกวันทุกวัน Skibidi ห้องขังเหรอ จะมาขังใครหรือเปล่าว้าอย่ารีบไปอยู่ ถึงกับต้องตะโกนเลยผมนะเพราะว่าโดนล้อครับผมนะ ไม่รู้ว่าไททันดริลแมนจะกลับไปทันหรือไม่ครับผมนะโอ้แต่ว่าในเรื่องน่าสนใจผมนะตอนนี้จากที่เราดูเอาฮาดูเอาตัวใหม่ๆมาเรื่อยๆผมนะแต่ที่เดี๋ยวผมย้อนกลับไปดูไอ้นั่นวัน Skibidi Chainsaw Man ใช่ไหมโคตรเท่เลยเค ได้ใช่ Skibidi Chainsaw Man ได้ โหโคตรเท่เลยโอ้ไปที่เท่สุดแล้วผมนะแต่ก็โอเคผมนั่นคือการ reaction Skibidi Toilet Multiverse ตอนที่22ก็23ผมนะใครชอบคลิปนี้และแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผมก็คือใครอยากดูผม reaction และไม่ต่อไว้กดไลค์กันเยอะสวัสดีครับ goodbye my good night.